สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่อง ก่อนสิมาอยู่พี้เฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งสิได้มา มาแล้วเฮ็ดอะไรแหน่ นั่งตากแดดเลยก็ฮ้อนจักหน่อยเด้เนาะ เดี๋ยวๆ หาฮ่มก่อน เดี๋ยวๆ นั่งอยู่ฮ่มนี่แหละเนาะ ฮ่มแอปเปิลนี่แหละ อากาศโรแมนติกคัก ผึ้งกะตอมดอกแอปเปิลอยู่เทิง อากาศโรแมนติก แต่ว่าบ่มีฝรั่งมานั่ง <laughs> ค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งสิได้มาอยู่พี้แม่นบ่ค่ะ ก็ขอวีซ่าติดตามเนาะค่ะ ขอวีซ่าติดตาม แต่ว่าใช้ตัวแทนเขาเตรียมเอกสารให้เนาะค่ะ ใช้เอเจนซี่ค่ะ ก่อนเราสิขอวีซ่า เราก็ต้องมีใบสอบภาษาอังกฤษพร้อมเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นสอบ สอบเขียน สอบอ่าน สอบฟัง สอบเว้าค่ะ สี่แบบค่ะ แต่ว่าเขาสอบแล้วเขาต้องส่งผลสอบเราน่ะค่ะ มาพุ้นเด้อค่ะ มาอันเคมบริดจ์พุ้นเด้อค่ะ ว่าเราสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ยังบ่รู้ค่ะ ข้อสอบบางโตเพิ่นก็บอกอยู่หม่องศูนย์ที่เราสอบ แต่ว่ารู้สึกว่าสองอย่างบ่ คือจำบ่ได้เนาะ มันก็โดนแล้วเนาะ เพิ่นต้องส่งมา ข้อเขียนกับข้อเว้า จำบ่ค่อยได้ปานใดว่ะ มันผ่านโดนแล้วเนาะ เพิ่นต้องส่งมาเคมบริดจ์ แล้วก็เราก็ต้องรอคอยฟังว่าผลข้อสอบกูสิออกเป็นจั่งใดน้อ ตอนที่ไปสอบก็ย้านอยู่เด้ บ่แม่นภาษาบ้านเราเนาะ ภาษาอังกฤษ เรียนก็บ่ได้เรียนมา เรียนก็บ่ได้เรียนจบสูงเนาะค่ะเนาะ เรียนจบ ป.6 เขียนชื่อเจ้าของก็พอออกนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ ยายก็ไปสอบเลย เอ้า ไปก็ไป ยายก็ว่าซั่น เอ้า สอบก็สอบวะ ยายก็ไปสอบ ไปสอบก็ผ่านอยู่ค่ะ <laughs> ก็ผ่านอยู่ โอ้ เป็นจั่งบุญคักค่ะ สอบผ่านอยู่ เราต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษก่อนเด้ ก่อนเราสิขอวีซ่าติดตามค่ะ พอผลสอบผ่านแล้วเขาก็ส่งกลับค่ะ พอผลสอบอิหยังเรียบร้อยแล้วเขาก็ส่งกลับไปประเทศไทยนะคะเด้อ ผลสอบหั้นน่ะ ยังอยู่เท่าทุกมื้อนี่ล่ะ ใบปริญญาค่ะ <laughs> ผ่านแล้วเฮาก็เตรียมเอกสารโน่นนี่นั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ขอวีซ่าติดตามเลยค่ะ ง่ายดี เอ้า ก็เตรียมเอกสารพร้อมก็ขอวีซ่า ขอวีซ่าก็ 50,000 บ่ ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งค่าทำงานก่อนค่ะ 3 เดือน มีพอวีซ่า มีผลทำงานแล้ววันนี้ วันนี้ โอ้ย เอากระเป๋าเสื้อผ้าได้แล่นเลยค่ะ บ่รอรีอะไรเลย พอมาพี้ก็ต้องมาสอบอีกนะคะ แล้วก็ต้องมาสอบ มาสอบหยังนะคะ Life in UK โอ้ย ยากแฮงอันนี้นะ Life in UK มันก็หมายถึงว่า คือการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษ เราต้องรู้เป็นความรู้เบื้องต้นบ่ ความรู้รอบโตนี่ล่ะค่ะ ประวัติอังกฤษเป็นจั่งใด อันใด อันใด ดอกไม้ประจำชาติ ประเทศนั่นประเทศนี้ ก็บ่มีหลายประเทศดอกค่ะ ก็คือประเทศอยู่ในอันนี้ของเขาก็คือมีอังกฤษ มีเวลส์ มีสกอตแลนด์เนาะ ก็มีไอร์แลนด์บ่นะคะ แล้วก็ต้องอ่าน ต้องสอบ อันนั้นจั่งซี้ ประวัติเป็นมาจั่งใด รวมเบิดทุกอย่างค่ะ ประวัติศาสตร์ ปัจจุบัน อดีตเป็นจั่งใด ปัจจุบันเป็นจั่งใด ต้องอ่าน โอ้ย ให้ ป.6 มาอ่านภาษาอังกฤษบัดนี้ หนังสือเล่มหนึ่ง อ่านแล้วอ่านอีกอยู่หั่นล่ะค่ะ อ่านจบสามเที่ยว อ่านแล้วก็อ่านอีก อ่านแล้วก็อ่านอีกหั่นล่ะ เพราะว่าเฮา ความรู้เฮาบ่หลายเนาะ แต่ว่าความอดทนนี่เฮาหลายกว่า <laughs> ความรู้เฮาบ่หลาย แต่ความอดทนเฮาหลายอยู่ค่ะ เฮาต้องอดทนอ่านไป เพราะว่าเขาอยู่นี่เขาบ่ให้เรียนเด้ ซื้อหนังสือมาสอบ ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วก็ไปสอบเอาเลยค่ะ บ่ได้เรียนค่ะ บ่ได้เรียนหนังสือเด้อ ประเทศอื่นเขาอาจจะมี แล้วก็มาได้ไปเรียน ไปเรียนแล้วก็สอบ แม่นบ่คะ บ่ค่ะ อยู่นี่คุณอยากได้ คุณก็ซ่อยเหลือเจ้าของแล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านเอาเอง สามเที่ยวค่ะ จั่งได้ ก็ไปเทื่อแรกก็บ่ผ่าน ไปเทื่อสองก็บ่ผ่าน ไปเทื่อสองพ้อน้องคนไทยนำ เทื่อสามก็พ้อน้องคนไทย น้องคนไทยก็บอกว่า ข้อยมาสามเที่ยวแล้วข้อยยังบ่ผ่านอยู่ ไปเที่ยวแรกฉันก็พ้อคนผิวสีเข้มเนาะ เพิ่นก็ว่า ฉันมา 10 เที่ยวแล้วฉันยังบ่ผ่านอยู่ ฉันก็ไปสอบสามเที่ยวค่ะ เที่ยวที่สามจั่งผ่าน เที่ยวที่สามน้องคนไทยคนนั้นก็ยังบ่ผ่าน น้องก็ว่า เอ้า พี่สอบแนวใดพี่ก็ผ่าน ก็จักแล้ว พี่ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ หั้นเนาะ Don't give up นะ บอกเขา พยายามต่อไป อย่าท้อแท้ โอเค โอเคนะ <laughs> กะสอบ Life in UK แล้วก็สอบอัน B1 นะคะ B1 เนี่ยคือการเว้าค่ะ สนทนาค่ะ ฉันก็ไปสอบสนทนา เขาก็จะมีคนคุมสอบค่ะ ก็คุย เขาก็สอนคุยแหละ เขาก็จะมีหัวข้อ แล้วเขาก็บอกว่า คุณสอบผ่านแล้วค่ะ โอ้ย โล่งแฮงค่ะ นี่แหละค่ะ อาจจะวกไปเวียนมาจักหน่อยนะคะเนาะ ถ้าอยากฟังคลิปต่อไปก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ กดติดตามเด้อค่ะเด้อ ช่องยูทูบ Tui In UK ค่ะ ขอบคุณค่ะ